เคยสงสัยกันไหมครับว่าในประเทศที่มีการควบคุมสูงอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นอย่างไร ประชาชนมีเสรีภาพในการสื่อสารไหมและทุกอย่างโทรศัพท์เนี่ยถูกจับตามองหรือเปล่า ในคลิปวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปเปิดโลกของการใช้โทรศัพท์มือถือในเกาหลีเหนือ ซึ่งต้องเหนือ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าทุกการใช้งานนั้นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมจากรัฐบาลที่แบบคุณอาจจะคิดไม่ถึงมาก่อนก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจจากช่องของเรานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเรามีสิทธิ์มากมายในการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือเพียงแค่เรามีตังค์ใช่ไหมฮะอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อรุ่นไหนก็ซื้อกลับมาบ้านเล่นเกมเปิด Wi-Fi ดู YouTube เล่น Facebook อะไรก็ได้ง่ายๆ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะเชื่อมต่อเครือข่ายทั้งโลกนี้ได้แบบสบายๆ แต่สิ่งเหล่านี้ครับจะไม่สามารถทำได้ที่ประเทศเกาหลีเหนือ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะเชื่อว่าตอนนี้เกาหลีเหนือเนี่ยประชาชนเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาก็มีสมาร์ทโฟนและโทรศัพท์ใช้เหมือนกับพวกเรานี่แหละฮะจากการที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับพบว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่ด้วยกัน สาม แบรนด์เลยชื่อว่าอารีรัง เพียงยังฮวา แล้วก็โครยอลิงนะฮะเป็นโทรศัพท์ที่ถูกพัฒนาโดยประเทศเกาหลีเหนือโดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยนะครับเป็นโทรศัพท์ที่สร้างขึ้นมาโดยมีระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเองซะด้วยซึ่งระบบปฏิบัติการที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่าเจ้า Red Star ครับหรือว่า Red Star โอ เอส เป็นระบบปฏิบัติการครับที่รับการพัฒนาขึ้นโดยรัฐบาลเกาหลีเหนือฮะซึ่งเจ้าระบบปฏิบัติการที่ว่านี้นะครับก็มักจะใช้ในโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์ซึ่งมีลักษณะหน้าตาคล้ายกับเจ้า Linux มี interface นะครับในการปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานในประเทศ นอกจากนี้นะครับฟังก์ชันนี้ไม่มีไม่ได้ใน Red Star โอ เอส เนี่ยเขาจะมีระบบปฏิบัติการที่มีโปรแกรมหรือฟังก์ชันบางอย่างที่สามารถควบคุมการใช้งานของ User ได้อย่างเข้มงวด ยังไม่พอนะครับเขามีระบบหนึ่งครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานครับหรือว่า User เนี่ยสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ภาษาบ้านคือบล็อกอินเทอร์เน็ตจ้า อย่างไรก็แล้วแต่ครับมีโทรศัพท์บางรุ่นด้วยนะฮะที่เขานำ Android มาดัดแปลงให้เหมาะกับการใช้งานในเกาหลีเหนือ โดยมีการปิดฟังก์ชันบางอย่างครับอย่างเช่นบริการ Google Service คือไม่สามารถใช้บริการ Google ได้เลย และฟังก์ชันอื่นๆครับที่ทั่วโลกมีแต่เขาอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามครับผมก็พยายามไปนั่งหาข้อมูลดูนะครับว่าตอนนี้ที่เกาหลีเหนือเนี่ยมีโทรศัพท์สเปคอะไรบ้าง แล้วก็พบว่ามีดังนี้ฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็ไม่รู้ว่าตรงกับที่มีในเกาหลีเหนือหรือเปล่านะแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยมีชื่อว่าอารีรัง เอ อาร์ เก้าร้อย ครับเป็นโทรศัพท์ที่มีหน้าจอ สามจุดห้า นิ้วเป็นจอชนิดที่มีชื่อว่า ที เอฟ ที แอล ซี ดี ครับมีกล้องหลังความชัดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม พิกเซล มีพื้นที่เก็บข้อมูลครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมก ย้ำนะครับนี่คือ storage ไม่ใช่ แรม นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้ไม่ได้ใช้ Android ครับ แต่ว่าเป็นระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นในเกาหลีเหนือ ซึ่งรุ่นนี้รองรับแค่ สอง จี support การโทรเข้าโทรออกและส่ง เอส เอ็ม เอส เท่านั้น รวมไปถึงมีแบตเตอรี่ครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ พันสองร้อย มิลลิแอมป์ว่ากันว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะขายดีมากเลยนะครับ เพราะว่าราคาถูก อีกรุ่นนึงครับมีชื่อว่าเพียงฮยาง พี เอช สองร้อย เป็นโทรศัพท์รุ่นกึ่งเก่ากึ่งใหม่มั้งครับ ที่มีหน้าจออยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ คิว วี จี เอ ความกว้างนะครับ สามร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ พิกเซล กล้องหลัง หนึ่งจุดสาม ล้าน หน่วยความจำครับ หกสิบสี่ เมก ระบบปฏิบัติการไม่ใช่ Android ครับ แต่เป็นระบบปฏิบัติการที่เกาหลีเหนือนั้นสร้างขึ้นมา รุ่นนี้นะครับสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ และก็มีการโทรเข้าโทรออกได้ แต่ไม่มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่ว่ารองรับ สองจี และเครื่องนี้ครับมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเองเนี่ยก็มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า เอริลัง เอ อาร์ เก้าร้อย เป็นโทรศัพท์รุ่นล่าสุดนะครับที่มีหน้าจอขนาด สี่จุดศูนย์ นิ้ว ความละเอียดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล กล้องหลังนะครับ สอง เมกะพิกเซล และกล้องหน้าครับ ศูนย์จุดสาม เมกะพิกเซล แรม ห้าร้อยสิบสอง เมกส่วนรอมครับอยู่ที่ สี่ กิก ซึ่งสามารถใส่ เอส ดี card เพิ่มเข้าไปได้สูงสุด สามสิบสอง กิก ซึ่งมีระบบปฏิบัติการเป็นรุ่นใหม่หน้าตาคล้ายคลึงกับ Linux นะครับ แต่ก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษที่มีการจำกัดอย่างเข้มงวด แต่ว่ารุ่นนี้ครับยังสามารถรองรับการโทรเข้าโทรออก มีการส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าข้อความได้ แต่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ฟังก์ชันใหม่คือสามารถเชื่อมต่ออินทราเน็ตได้ ย้ำนะครับว่าอินทราเน็ต เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะว่าคืออะไร และเครื่องดังกล่าวนี้นะครับยังรองรับ สามจี แบตเตอรี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เป็นเครื่องที่มีดีไซน์ที่สวยใหม่ และเป็นรุ่นหนึ่งครับที่ถูกพัฒนาโดยชาวต่างชาติ และเชื่อไหมครับว่ารุ่นดังกล่าวนี้เนี่ยมีราคาแตะๆเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว อีกรุ่นหนึ่งนะครับชื่อว่าเพียงฮยังวา พี เอช สามร้อย เป็นรุ่นล่าสุดเหมือนกัน หน้าจอขนาด สามจุดห้า นิ้วความละเอียดครับ สี่ร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อยห้าสิบสี่ พิกเซล กล้องหลังครับ สาม เมกะพิกเซล และกล้องหน้าครับ ศูนย์จุดสาม เมกะพิกเซล ความพิเศษคือรุ่นนี้ครับ มีแรมมาให้ หนึ่ง กิก และรอมครับ แปด กิก สามารถใส่ Micro เอส ดี card เข้าไปได้ รองรับความจุสูงสุดก็คือ หกสิบสี่ กิกครับและรุ่นนี้พิเศษไม่เหมือนใคร เพราะเป็นระบบปฏิบัติการที่มีการดัดแปลงมาจาก Android รองรับการโทรเข้าโทรออกส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ และสามารถส่ง เอ็ม เอ็ม เอส ได้อีกต่างหาก เป็นรุ่นใหม่นะครับที่สามารถเชื่อมต่อ สี่จี แอล ที อี ได้ แต่ support เฉพาะอินทราเน็ตเท่านั้น และรุ่นใหม่ที่ว่านี้นะครับมีราคาสูงถึงเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทโอ้คุณพระ หมื่นสี่พัน ได้มาแค่แรม หนึ่ง กิก แล้วก็รอมอีกแค่ แปด กิก คุณพระคุณเจ้า ดูเหมือนจะแพงนะครับ แต่เขาบอกว่าเอ้ยรุ่นนี้นี่นะแบตมันอึดมาก เพราะเขาให้มาถึง สองพัน มิลลิแอมป์เลย ทีนี้ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอินทราเน็ตใช่ไหม ต้องย้ำนะครับว่าอินทราเน็ตไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคือการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบทั่วโลกถึงไหนถึงกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าอินทราเน็ตเนี่ยมันเป็นเครือข่ายที่จะใช้ได้เฉพาะในประเทศเกาหลีเหนือเท่านั้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าหากว่าเราครับไปเชื่อมต่อเครือข่ายที่เกาหลีเหนือเนี่ย เราจะไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายนอกประเทศเกาหลีเหนือได้เลยครับ เช่นเราจะไม่สามารถเข้า Facebook Google YouTube หรืออะไรได้เลย รวมไปถึงคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถติดต่อเราได้เช่นเดียวกัน สมมตินะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขามีเว็บไซต์เว็บหนึ่งโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลย ถ้าหากว่าเราครับไปอยู่ที่เกาหลีเหนือเนี่ยเราสามารถเปิดดูได้ โดยการเชื่อมต่อเครือข่ายของเขานะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากลับไปที่ไทยแล้วเนี่ยแล้วเปิดดูมันจะเปิดไม่ได้ครับ เพราะของเราครับเป็นระบบอินเทอร์เน็ตแต่ของเขาคืออินเทอร์เน็ตครับไม่เหมือนกัน นอกจากนี้นะครับอัตราค่าบริการยังแพงหูฉีกมากๆเลย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยเขาจ่ายยังไง แต่ว่าการโทรหากันแค่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายเงินประมาณนาทีละ สามสิบ บาท แล้วยิ่งโทรต่างเครือข่ายอีกเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องจ่ายมากกว่านี้อีก นอกจากนี้ค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับว่ากันว่าหนึ่งกิกต้องจ่ายมากถึง หกร้อย บาทเลยทีเดียว โอ้โห แพงมากเลยนะฮะ เล่นเน็ตหนึ่งกิกจ่ายไป หกร้อย คือมันต้องคงประหยัดมากๆเลยในการใช้เครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนการส่งข้อความนะครับคาดว่า เอส เอ็ม เอส ละ สาม บาท เออ อันนี้พอรับได้อยู่นะฮะส่วนการส่ง เอ็ม เอ็ม เอส เออว่ารูปภาพนี่ก็คือขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ด้วยว่าใหญ่หรือว่าเล็ก ในส่วนของโทรศัพท์ทั่วๆไปครับที่มีขายในเกาหลีเหนือเนี่ยคาดการณ์ว่า หนึ่ง เครื่องจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง หกพัน บาท ขึ้นอยู่กับสเปคที่เราไปซื้อมาใดๆก็ตามก็คงมีคนสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วโทรศัพท์เหล่านี้เนี่ยใครบ้างล่ะที่จะมีโอกาสได้ซื้อมาใช้ ถึงแม้ว่าในเกาหลีเหนือนะครับการครอบครองโทรศัพท์มือถือจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้มงวด แต่ก็มีบางกลุ่มครับที่ได้รับการอารุ่มอร่วย กลุ่มแรกคือเจ้าที่รัฐบาลครับแล้วก็บุคคลสำคัญ ส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นเจ้าที่จากพรรคคอมมิวนิสต์ในเกาหลีเหนือ หรือว่าเจ้าที่ของรัฐบาลที่มีตำแหน่งสำคัญที่จะต้องแบบรับสายโทรเข้าโทรออกแบบได้ไม่จำกัดเลย และความพิเศษก็คือกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่จำกัดกิกอีกต่างหาก โอ้ยคุณพระลดกลุ่มที่สองครับคือคนที่เป็นทหาร เขาบอกว่าทหารเนี่ยนะจะต้องแบบได้รับการใช้มือถือเพื่อที่การติดต่อทั้งภายในหน่วยงาน แล้วก็ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าจะแตกต่างจากกลุ่มเจ้าที่รัฐตรงที่ว่าทหารเนี่ยนะครับจะไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ กลุ่มที่สามครับคือกลุ่มนักธุรกิจหรือผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจกลุ่มนี้นะครับจะสามารถใช้โทรศัพท์ได้ ความพิเศษของกลุ่มนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ คือพวกเขาสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายในประเทศได้ไม่จำกัด แต่กลุ่มนี้ครับจะถูกเพ่งเล็งจากรัฐบาลเป็นพิเศษ กลุ่มที่สี่ครับคือกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติ ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มเหล่านี้นะครับมักจะมีโทรศัพท์ติดตัวมาด้วย ดังนั้นก็เลยเป็นกรณีที่อารุ่มอร่วยได้ แต่ว่าบางเคสหรือว่าบางคนจะถูกยึดมือถือเอาไว้ที่สนามบินนะครับหรือว่าที่ทางการจะไม่ให้ใช้ และกลุ่มต่อมาครับกลุ่มที่ห้า กลุ่มนี้คือประชาชนคนทั่วไปฮะปัจจุบันนี้ประชาชนทั่วไปในเกาหลีเหนือนะครับสามารถครอบครองโทรศัพท์มือถือได้ แต่การใช้งานโทรศัพท์นั้นจะถูกจำกัดอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องราวการเชื่อมต่อกับอินทราเน็ตหรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศอื่น ซึ่งโทรศัพท์เหล่านี้นะครับจะมีการติดตั้งฟังก์ชันพิเศษเอาไว้ เช่นจะมีการตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างโดยรัฐบาลอย่างเข้มงวด พอเล่ามาถึงตรงนี้ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะโทรศัพท์ฉันเนี่ยมันอยู่ที่ฉันรัฐบาลคงไม่รู้หรอกว่าฉันทำอะไรอยู่ถูกไหมความฝันนั้นอาจจะพังทลายครับในบทความหนึ่งเขาบอกเอาไว้ว่าโทรศัพท์ของเกาหลีเหนือทุกเครื่องครับจะมีฟังก์ชันพิเศษที่มีการติดตั้งมาตั้งแต่ระบบปฏิบัติการรวมไปถึงจากรัฐบาลด้วยโทรศัพท์ทุกเครื่องครับจะมีการเก็บ log file ไว้อย่างเข้มงวดบันทึกทุกกิจกรรมที่เราใช้มือถือมีฟังก์ชันพิเศษในการเซ็นเซอร์ข้อมูลข่าวสารมีการตรวจสอบการใช้งานอย่างเจ้มจนมีการเช็คตลอดนะครับว่าเราเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตในการทำอะไรบ้างโทรหาใครบ้างโทรกี่ครั้งนานกี่นาทีตอนโทรเนี่ยอยู่ที่ไหนตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหนคือเช็คได้ว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยมีคนไหนบ้างที่คิดไม่ดีกับรัฐบาลของเกาหลีเหนือซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่ามีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นโทษทันทีเลยฮะซึ่งความรุนแรงของโทษนั้นก็ขึ้นอยู่กับ user เลยแหละว่าเขาเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นไปทำอะไรแต่ว่าบางบทความก็พีคกว่านั้นนะครับก็บอกว่าฟังก์ชันในโทรศัพท์แต่ละเครื่องเนี่ยจะมีระบบหนึ่งครับที่รัฐบาลเนี่ยสามารถคลิกผ่านจอให้เครื่องน่ะมันปิดฟังก์ชันบางอย่างได้ด้วยหรือถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะเห็นว่ามีการนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีรัฐบาลเกาหลีเหนือครับก็อาจจะทำการสั่งปิดเครื่องอัตโนมัติจากอีกที่หนึ่งได้เลยนอกจากรัฐบาลนะครับจะสามารถ control โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องได้แล้วเนี่ยโอเปอเรเตอร์ค่ายมือถือเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะระงับการโทรศัพท์ได้บล็อกไม่ให้โทรได้บล็อกไม่ส่งข้อความได้และรวมไปถึงการบล็อกไม่ให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อีกด้วยผมเชื่อว่าหลายคนก็คงคิดแบบว่าไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวเราเนี่ยไม่ต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้เดี๋ยวเราจะไปแอบติดตั้ง เอ พี เค เอาเพราะว่า root ของมันคือ Android ใช่ไหมฝ่ายนั้นอาจจะพังทลายฮะเพราะว่าเขามีฟังก์ชันพิเศษในการตรวจจับและรวมไปถึงการติดตั้งแอปพลิเคชันจากข้างนอกด้วยตัวเองเนี่ยถือว่ามีความผิดนะฮะใครก็ตามที่อยากจะไปติดตั้งแอปใหม่ๆเกมใหม่ๆเนี่ยต้องเดินทางไปที่ร้านโทรศัพท์เพื่อให้ร้านนะครับเขาติดตั้งให้อย่างไรก็ดีครับก่อนที่ประชาชนคนหนึ่งจะมีโทรศัพท์ใช้งานได้เนี่ยคนเกาหลีเหนือไม่สามารถกำตังก็เดินไปซื้อได้เลยนะครับแต่พวกเขาจะต้องไปขอใบอนุญาตจากรัฐบาลเสียก่อนซึ่งรัฐบาลนะครับจะต้องทำการตรวจสอบคนที่ร้องขอเข้ามาอย่างเข้มงวดเช่นดูเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคนเกาหลีเหนือคนนี้กับรัฐบาลว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไงที่ผ่านมาทำตัวดีไหมถ้าคุณเป็นคนที่ทำตัวไม่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการครอบครองโทรศัพท์ก็ได้แต่ถ้าแบบว่าเออฉันเป็นคนดีเนี่ยนะเป็นคนที่แบบรัฐบาลไว้ใจที่ผ่านมาประวัติดีสีเขียวอย่างเงี้ยก็ได้จ้าเอาไปเลยหนึ่งสิทธิ์คุณสามารถกำตังไปซื้อได้เลยพร้อมกับใบอนุญาตซึ่งอย่างที่บอกครับว่าการขอใบอนุญาตเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยแหละเพื่อตรวจสอบประวัติของผู้ใช้งานย้อนหลังนะครับว่าที่ผ่านมาได้มีบัญชีแดงบัญชีดำอะไรหรือเปล่าและถ้าหากว่า User นะครับเอาโทรศัพท์เนี่ยไปทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็อาจจะโดนจับมาโซะได้นะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ทำลงไป ผมเล่ามาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็คงเห็นภาพนะครับว่าการที่จะมีโทรศัพท์เล่นสักเครื่องหนึ่งในเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแถมเมื่อได้มาแล้วเนี่ยก็ยังต้องมาเจอด่านหนึ่งด่านสองด่านสามรวมไปถึงมีฟังก์ชันพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อชาวเกาหลีเหนือโดยเฉพาะเลย ก็น่าสงสัยนะครับถ้าหากว่าคนเกาหลีเหนืออยากจะเล่นเกมหรือว่าดูการ์ตูนเนี่ยพวกเขาต้องไปที่ร้านโทรศัพท์ก็จริงแต่ว่าเกมที่เขาจะได้มาเล่นเนี่ยมันจะเป็นเกมประเภทไหน มันจะเป็นเกมเหมือนที่พวกเราเล่นกันหรือไม่ แล้วการ์ตูนเนี่ยเขาดูการ์ตูนเรื่องอะไรกัน เอาจริงก็แอบคิดนะครับเรื่องราวอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาข้อมูลก่อนแล้วกันนะฮะและจะรีบกลับมาเล่าให้ฟังนะฮะและเรื่องราววันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับหากมีเรื่องราวอะไรที่ผมยังไม่ได้เล่าลงไป หรือว่าข้ามประเด็นอะไรไปก็บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เอามาเล่ากันใหม่ใน part หน้าครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของผมในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ